สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban ชาแนล ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ yaiban เนี่ยเด้อทุกคน มื้อนี้พาพี่น้องมาต้มยำวิญญาณไก่ อีสานบ้านเฮาเอิ้นโครงไก่ ต้มยำโครงไก่พี่น้อง มาดูวัตถุดิบกันเลยว่าสิมีหยังแน่เนาะ ว่า yaiban จะใส่อะไรบ้างเนาะสูตรใครสูตรมันเด้ แล้วแต่ความชอบ นี่มะเขือเทศ ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ขึ้นช่ายเนาะ yaiban จะใส่ขึ้นช่าย yaiban ชอบขึ้นช่าย บางคนจะใส่ซีหอมเนาะก็แล้วแต่เนาะ มะขามเปียกด้วย มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ใส่ตะไคร้กับข่าลงไป มะเขือเทศ มีหลายใส่หลายโลด หน่วยบ่แดงปานใดเนาะเพราะว่ามันเก็บมาจากสวนเราเอง มะขามเปียก หม้อเดือดแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลย yaiban จะบ่ใส่อันพริกเนาะเพราะว่าเฮ็ดให้หลานกินน้ำเนาะ ทำให้เด็กๆกินด้วยแม้ไม่ใส่พริก นี่เพราะเด็กๆเขาชอบกิน รอหม้อเดือดก่อนเนาะ ให้หม้อเดือดก่อนเราจึงค่อยปรุงเนาะ รอหม้อเดือดก่อนเด้อ ค่อยปรุงมันจะได้แซ่บๆมาปรุงกันเลยจ้าพี่น้อง ใส่รสดีนะ ใส่รสดี โอ้ยใส่รสดีแล้ว ผงนัวไม่ต้องใส่เยอะเด้อผงนัวใส่นิดเดียวโอ้พอ ก็น้ำปลา โอ้โห จ้า รอให้ไก่สุก สุกแล้วใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่หอมลงไปจ้า ปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย ใส่ขึ้นช่ายตามหลังเลย ปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลย เพราะว่าน้ำมันยังร้อนอยู่ ใส่ผักเข้าไปก็จะประมาณนี้ นี่ โอ้โห เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอให้ทุกคนรวยๆ จ้า รวยๆ